เอาทีนี้ไปแลในเรื่องการจับกุมอาวุธสงครามแขกคอนกันนะคะพี่บอก
อืม เขตรูราชนี่แหละครับ
แขสุราษฎร์นี่
แต่ว่าคนคอนตู้จับเขตรูราช
คนคอนตู้จับนะคะโดยเรื่องนี้นะคะทางด้านของ รองผู้กำกับการเนี่ยแหละค่ะก็มีการจับกุมเมื่อที่พี่บอกเกียงบอกนะหนุ่มนครศรีธรรมราชนะคะพร้อมอาวุธสงครามค่ะแล้วก็บอกด้วยว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับคดีแป้งนาโนดนะ
อืม อืม
อ่ะโดยแรกวันที่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะที่สภ.กาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะพันตำรวจเอกไพศาลสร้างเทพผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะและก็พันตำรวจเอกอรุณพงษ์พานพบผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกาญจนดิษฐ์และก็นายภูลศักดิ์โซ่พลปทุมรักนายอำเภอกาญจนดิษฐ์ค่ะได้รวมกันแถลงพ้นนะคะจากการจับกุมอาวุธสงครามนะคะคือข้องกลางเนี่ยก็เป็นอาวุธปืน
รองครับ
เอ็ม สิบหก จำนวนสองกระบอกค่ะมีอาวุธปืนลูกซองอีกหนึ่งกระบอกเครื่องกระสุน
อืม
ห้าจุดห้าหก จำนวนหนึ่งร้อยหกนัดไอนะคะน้ำหนักจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดเจ็ด กรัมแล้วก็มียาเคน้ำหนักจำนวน ห้าสิบเอ็ดจุดสอง กรัมค่ะ
อืมโดยทางนี้นะครับเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีของวันที่เก้านะที่จุดจับกุมเนี่ยนำโดยพันตำรวจโทภูลรักพระ พระวิวงศ์นะครับรองผู้กำกับการปราบปรามสภ.การดิษฐ์ได้รวมเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำบลช้างทรายได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีรถต้องสงสัยป้ายทะเบียนนาครเนี่ยเข้ามาวนเวียนอยู่ในพื้นที่ตำบลช้างทรายการดิษฐ์นะครับ
อืม
อาจจะเข้ามาทำผิดกฎหมายหรืออาจจะไปเกี่ยวข้องกับการหลบหนีของเสียแป้งนาโนในชาวบ้านตรงใครปนันนี่ไม่แปลกๆกันนะครับอ่าแล้วก็จึงได้จัดกำลังเข้าไปตรวจสอบนะครับเป็นรถยนต์ฟอร์ฟอร์ดสี่ประตูสี่เท่าทะเบียนในกรุงเทพก็ไปกับทะเบียนนครศรีธรรมราชโยถนนสายปากคูกงตากนะครับมุกช้างทรายมีนายปฐมพงษ์เรือบอนทรงศิริเสี่สิบปีแล้วอ่าเป็นชาวตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองนครเนี่ยเป็นโยในรถโยคนเดียวครับแต่ว่าไม่ได้โยเปล่ามีอาวุธปืนไล่กระบอกนะครับ
ค่ะ อืม
พันตำรวจเอกไพศาลสร้างเทพนะครับรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีกล่าวว่าผู้ต้องหาในอ้างว่านำยาเสพติดมาส่งในพื้นที่ส่วนอาวุธสงครามอาวุธปืนนั้นมีไว้ป้องกันตัวครับแต่มีนัดเนียนกันยอมมาคนเดียวนะ
อ่า
อ่าก็ได้ประสานพิสูจน์หลักฐานนะครับภาคแปดเพื่อจะตรวจสอบที่มาของอาวุธทั้งเม็ดนะครับแล้วก็สอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ
โดยการจับกุมในครั้งนี้ค่ะเป็นเพราะว่าการร่วมกันทำงานระหว่างตำรวจและก็ฝ่ายปกครองโดยมีประชาชนเป็นผู้แจ้งเบาะแสค่ะก็เลยฝากแจ้งไปอย่างประชาชนว่าถ้าพบเห็นความผิดปกติไอ้ไรเนี่ยแจ้งฝ่ายปกครองหรือว่าตำรวจในท้องที่กันได้เลยแล้วก็ไม่ต้องคลาดนะว่าเฮ้ยเราจะเป็นอันตรายไหมเพราะว่าจะไม่มีการเปิดเผยข้อมูลผู้แจ้งค่ะแล้วก็เบื้องต้นค่ะได้ทำการจับกุมผู้ต้องหาในครั้งนี้นะคะแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับคดีของเสียแป้งนาโนดนะเพราะว่าจากการตรวจสอบประวัติบุคคลพบว่าไม่มีส่วนเกี่ยวพันกันแต่ว่าผู้ต้องหาเนี่ยเคยถูกจับในคดียาเสพติดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชมาแล้ว
อืม อืม อืมนะครับเห็นอาวุธปืนมากๆก็ตกใจกันแหละ
อืม ป้องกันตัว
มีมีอาวุธสงครามทั้งสองกระบอกนะ
<laughs>